สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอต้มยำปลากะพงครับ วันนี้นำเสนอเป็นต้มยำน้ำใสรสแซ่บครับ อากาศเริ่มเย็นซดน้ำร้อนๆคลายหนาวครับ เตรียมเครื่องต้มยำและพริกขี้หนูสวนครับ เนื้อปลากระพงและเครื่องปรุงรส เห็ดฟางมะเขือเทศต้นหอมผักชีฝรั่งครับ เห็ดฟางถ้ามาเป็นชิ้นใหญ่เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กลงครับ เพื่อความสะดวกในการรับประทาน มะเขือเทศ1ลูกแบ่ง6ชิ้นครับ ต้นหอมผักชีฝรั่งหั่นเป็นท่อน ตั้งน้ำเปิดเตาครับ พอเริ่มเดือดก็ใส่เครื่องต้มยำใส่เกลือเล็กน้อยครับ น้ำเดือดเต็มที่และเครื่องต้มยำส่งกลิ่นหอม ใส่เนื้อปลากระพงลงไปครับ ใส่ลงไปแล้วไม่ต้องคนนะครับ เพราะถ้าคนจะทำให้คาว พอน้ำเริ่มเดือดอีกครั้งใส่มะเขือเทศและเห็ดฟางครับ ใส่ผงปรุงรส น้ำปลาครับ พริกขี้หนูสวน เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด ต้นหอมและผักชีฝรั่งครับ พริกแห้งทอดครับ พอผักสลดก็ปิดเตาและเติมน้ำมะนาวครับ ชิมรสชาติจนพอใจก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ ขอได้รับความขอบคุณจากสองเราสตอรี่ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ